สวัสดีค่ะ YMG Vlog ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เรามีบรรยากาศการเดินทางไปเก็บเห็ด ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดฟีเวอร์เวอร์เวอร์นะคะ ออกไปไกลพอสมควรนะคะ จากเมืองโคโลญไปที่ซาวเวอร์แลนด์นะคะ ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงได้นะคะ ทิวทัศน์ข้างทางก็สวยงามนะคะ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติชนบทของเยอรมันนะคะ ที่สวยงามนะคะ มีน้องวัวยืนเล็มหญ้าอยู่อย่างสบายใจนะคะ หมู่บ้านด้านล่างนั้นสวยงามมากค่ะทุกคน อยู่ในหุบเขา ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงป่าเห็ดแล้ว
กินข้าว กินข้าวก่อนที่จะเข้าป่าเห็ด เบิ่งแนวกิน แนวกินก่อนที่เข้าป่าเห็ดทุกคน แคบหมู ข้าวเหนียว แจ่วบอง ทั้งแจ่วบักพริกดิบใส่บักม่วงพร้อม แซ่บขนาดเลย ปลาหมึกทอด ตับทอดก็มีจ้า มาเด้อ มาเด้อ เพิ่มพลังก่อนที่จะไปเก็บเห็ด
ดอกแรกค่ะทุกคนจ๋า ที่มาเจอในป่านี้ เก็บเห็ดหน้าฝนก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน อันนี้สาวน้อยเริ่มวัยขบเพาะจ้า กำลังตะมุตะมิเลย โอ้ มาเจอรุ่นใหญ่วัยถึกนะคะ อันนี้รุ่นใหญ่วัยถึก ก็ยังได้อยู่นะคะ ถ้าผึ้งข้างล่างใต้ดอกเขายังเป็นสีนี้ก็คือยังได้อยู่นะคะ แต่อันนี้ครอบครัวใหญ่มาก สามพ่อแม่ลูก สุดยอดเลยความใหญ่ของเขาค่ะ
สุดๆ
ใหญ่มากๆ แต่ว่าเกินแกงนะคะ ปล่อยเขาไว้ตามเดิมนะคะ ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปในปีหน้านะคะ
แน่ทุกคนค่ะ โดดเด่น โอ้ย บ่ได้แล้วพี่หนิง บ่ได้แล้ว มันเละแล้ว ถ้าโตแบบนี้ ถ้ามันนิ่มๆ นี่บ่ได้แล้ว แน่นแน่นดอก แต่ว่าเนี่ยทางมันสิไปทะลุพุ้นน่ะ พุ้นมันสิไปทะลุเป็นแยกอยู่พุ้นน่ะ ป่าสนทั้งนั้นเลย โอ้ ดูนี่ เก็บเห็ดหน้าฝนก็อย่างนี้ แน่นมาก
สีน้ำตาลสดใสนี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ ที่คนก็ที่นี่ก็จะนิยมกินกันเหมือนกันนะคะทุกคน รสชาติก็อร่อยไม่แพ้กับเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ เป็นเห็ดตระกูลเดียวกันกับเห็ดผึ้งหวานนะคะ คนไทยก็นิยมกินกันเหมือนกันนะ ป่านี้จะออก เห็ดผึ้งเกาลัดจะออกเยอะมากเลยนะคะ ป่านี้เป็นเฟิร์น เป็นป่าสนนะคะ
ยอดเลยทุกคนดูนี่
เออ เขาก็พ้อเห็ดงามเนาะ นี่เด้ดอกมัน ก็แม่น เบิ่งเอา
ไปไปไป
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูนะคะ เห็ดผึ้งหวานก็วัยกำลังตะมุตะมิค่ะทุกคน กำลังแกงเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอ อร่อยมากๆค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมการใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไว้กินได้นานๆ เป็นปีเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี